หลังจากที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารแล้ว จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปทับณป่ามหาวัน ประชุมสงฆ์แล้วตรัส บอกกับภิกษุสงฆ์ว่า ต่อไปอีกสามเดือนข้างหน้าตถาคตจักปรินิพพาน นะครับ อีกสามเดือนข้างหน้าจากปรินิพพานแสดงว่าวันที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารก็คือวันเพ็ญเดือนสามนะครับ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นพระองค์ก็เสด็จบิณฑบาตในเมืองไผ่สาลี และ ทรงมองเมืองไผ่สาลีเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยอาการอย่าง นาคาวโลกคืออาการอย่างช้าง นะครับ เขาบอกไว้ว่ายืนหันมองแบบช้างแต่ช้างอ่ะโยกคอไม่ได้ เวลาจะหันมองข้างหลังก็ต้องกลับทั้งตัว นะครับ แต่ในบางตำราเขาบอกว่าแผ่นดินที่พระพุทธองค์ทรงยืนอยู่นั้นหมุนกลับ นะหมุนกลับให้พระองค์หันไปมองได้อย่างนาคาวโลกคือพระองค์พระพุทธองค์ไม่ต้องกลับตัวเองแต่แผ่นดินหมุนกลับให้พระองค์นะ ก็คือกลับหลังมองนั่นแหละครับ จากนั้นแล้ว ก็เสด็จไปตามลำดับยังบ้านพันธุคามบ้านหัตถิคามบ้านอัมพคาม ไปถึงชัมพุคามและจนเข้าโภคนคร ประทับณอานันทเจดีย์ ประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ และแสดงมหาประเทศสี่ เพื่อเป็นเครื่องวินิจฉัยพระธรรมวินัย มหาประเทศสี่นะครับโดยโดยหลักใจใจความแล้วก็คือ สิ่งใด ไม่ได้ห้ามไว้ว่าไม่ควร เข้ากับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นไม่ควร สิ่งใดไม่ได้ห้ามไว้ว่าไม่ควร เข้ากับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นควร สิ่งใดไม่ได้อนุญาตไว้ว่าไม่ควร นะ สิ่งใดไม่ได้อนุญาตไว้ว่าควรเข้ากับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นไม่ควร สิ่งใดไม่ได้อนุญาตไว้ว่าควรเข้ากับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นควร นะจำง่ายๆก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ากับสิ่งที่ควรแก่ สมณวิสัยสิ่งนั้นควรนะครับ อะไรที่ขัดต่อหลัก พระธรรมและวินัยสิ่งนั้นไม่ควร หลังจากนั้นแล้วก็ทรงเสด็จไปประทับณ สวนมะม่วงของนายจุนทะกัมมารบุตร นายจุนทะกัมมารบุตรก็คือบุตรช่างทองนะครับนายจุนทะกัมมารบุตรนั้น ได้ น้อมอาหารบิณฑบาต มาถวายแก่พระพุทธเจ้านะครับ ก็คือสุกรมัทวะ นะ ในตำราก็กล่าวว่าเป็นเนื้อสุกรอ่อนบางตำราก็กล่าวว่าเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง นะแต่ในนี้ถ้าจะไปสอบเราต้องบอกว่าเนื้อสุกรอ่อนไว้ก่อนนะครับ ประเคนแก่พระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าสั่งห้าม ห้ามประเคนให้กับภิกษุสงฆ์ทั้งหมดให้ภิกษุสงฆ์ฉันอย่างอื่น นะครับ ให้ภิกษุสงฆ์ฉันอย่างอื่น เมื่อพระองค์ ฉันเสร็จแล้ว นะ ฉันเสร็จแล้ว ที่เหลือ นะ ให้นายจุนทะเอาไป ฝังฝังดินไว้นะฝังดินไว้ ครับฝังทิ้งเสียกบกบเสีย หลังจากนั้นเมื่อฉันไปได้สักพักหนึ่งโรคปักขิยกาพาธก็กำเริบนะครับคือโรคบิดอาการอาการของโรคบิดนะครับปวดท้องอย่างรุนแรง ทรงระงับด้วย อธิวาสนขันติคือ พระองค์ทรง ทรงมีความอดทนเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากนั้นจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าเราจะไปเมืองกุสินารา มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยระหว่างทาง นะครับก็คือพระองค์ทรง นั่งพักแล้วก็กระหายน้ำใช้ให้พระอานนท์ไปตักน้ำมา ทีนี้ว่าโค จำนวนเป็นร้อยเพิ่งจะเดินผ่านไปน้ำมันขุ่น พระอานนท์ก็เดินกลับมาพระองค์สักตัดถึงสามครั้งนะครับ ตัดถึงสามครั้ง นะพระอานนท์จึงจะไปพอไปปุ๊บน้ำที่ขุ่นๆอยู่ก็ใสนะ เขาบอกว่าด้วยฤทธานุภาพของพระพุทธเจ้านะครับ จากนั้นแล้วนะนายปุกุสะ ราชบุตรของมัลลกษัตริย์ ได้ฟังธรรมเทศนาของพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดแสดงธรรมให้ฟัง ก็ถวายผ้า ผ้าเนื้อดีนะครับจำนวนสองผืน พระองค์ทรงตรัสว่าให้ถวายอานนท์ผืนหนึ่ง เมื่อถวาย เสร็จแล้ว นายปุกุสะก็ หลีกไปจากที่นั้น พระอานนท์ก็ถวายผ้าผืนนั้นแก่พระเจ้าพระองค์ทรงนุ่ง นุ่งผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่ง ผิวพรรณ ของพระองค์ก็ทรงสว่างยิ่งนักพระอานนท์เห็นเข้าก็ตรัสเอ่อก็ทูลสรรเสริญนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า ผิวกายของเราจะสว่าง นะ ผุดผ่องอย่างยิ่งในสองเวลาคือหนึ่งเวลาตรัสรู้ กับสองเวลาจะปรินิพพาน นะครับ ครั้นแล้วก็ได้ส่งน้ำแล้วก็ เสด็จประทับสีหไสยาสน์บริเวณสวนมะม่วงนายจุนทะนั่นเอง ตรัสกับพระอานนท์ว่า วันข้างหน้าอาจจะมีผู้ครหาต่อบิณฑบาตของนายจุนทะ เธอจงบอกเขาว่า บิณฑบาต ที่ได้บุญมากมีอานิสงส์มากกว่าบิณฑบาตอื่นๆก็คือบิณฑบาตในสองคราว ที่ถวายพระพุทธเจ้าคือบิณฑบาตคราวที่นางสุชาดาถวายในวันตรัสรู้ กับบิณฑบาต ที่นายจุนทะถวายในวันใกล้ปรินิพพาน นะครับ จากนั้นพระองค์ก็เสด็จ ไปสู่เมืองกุสินารา นะครับถึงที่เมืองกุสินาราขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะ ประทับณสารวัน อุทยานไม้สาระของพระเจ้ามัลละกษัตริย์นะครับ เสด็จบรรทมหันพระเศียรไปทางทิศเหนือ สำเร็จสีหไสยาสน์ในระหว่างต้นสาระคู่ แล้วก็ ไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาอีก เขาเรียกการนอนแบบไม่ลุกขึ้นมาอีกแล้วว่าอนุฐานไสยาสน์นะครับ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสสรรเสริญการปฏิบัติบูชา มีอานิสงส์มากกว่าการ บูชาพุทธเจ้าด้วยอามิสนะครับ ตรัสถึงสังเวชนียสถานสี่ได้แก่ สวนลุมพินีวัน ที่ประสูติ ต้นศรีมหาโพธิ์คือที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมจักรก็คือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และสถานที่สุดท้ายก็คือสถานที่ปรินิพพานคือ ต้นสาระคู่นะครับที่เมืองกุสินารา ตรัสอานิสงส์ว่าผู้ใดได้ไปเยือนสังเวชนียสถานสี่เหล่านี้ เมื่อมีความเลื่อมใสแล้ว ตายไปย่อมสู่สุคติในโลกสวรรค์ แล้วก็ตรัส ตอบคำถามพระอานนท์เรื่องการปฏิบัติกับสตรี ว่าการไม่เห็นนั้นแหละดี ถ้าจำเป็น จะต้องเห็นก็อย่าพูด ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วยก็พูดด้วยความระมัดระวัง ให้มีสติอย่างยิ่ง ครับแล้วก็ตรัสถึงถูปารหะบุคคลคือ บุคคลที่ควรบรรจุไว้ในสถูปใหญ่ ควรสักการะบูชามีสี่จำพวกก็คือ พระพุทธเจ้านะพระอาทิตย์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอาทิตย์ของพระอรหันต์และพระอาทิตย์ของพระเจ้าจักรพรรดินะครับ แล้วก็ปลอบพระอานนท์ที่กำลังโศกเศร้า พร้อมทั้งพร้อมกันนั้นก็สรรเสริญต่อหน้าหมู่สงฆ์ว่าพระอานนท์เป็นยอดพระอุปถาก มีเป็นพหูสูตรมีสติรอบคอบมีความเพียรมีปัญญามากและรู้จักกาลเทศะ ขณะนั้นพระอานนท์ก็กราบทูลพระองค์ว่าให้ไปปรินิพพานที่เมืองอื่นเถิด เพราะเมืองนี้เป็นเมืองเล็กเมืองกิ่งเมืองดอน พระพุทธองค์ก็ทรง ตรัสแสดงธรรมให้ฟังว่า เมื่อก่อนเมืองนี้ นะเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองของพระเจ้าจักรพรรดิ นะ ไม่ใช่เมืองเล็กเมืองกิ่งเมืองดอนแต่ประการใด และในขณะที่ ใกล้ที่จะ นิพพานแล้วนั้น สุภัททปริพาชก ได้ขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อถามปัญหา ปัญหาที่สุภัททะจะเข้ามาถามพระพุทธเจ้าก็คือ ในบรรดาลัทธิของครูทั้งหกคนที่อยู่ในเมืองราชคฤห์นั้นน่ะ ครูคนไหน ที่มีสาระและแก่นสาร นะมากที่สุดพระพุทธองค์ทรงตรัสบอกว่าเธออย่าไปสนใจเลยเธอจงเข้ามาฟังธรรมเถิด เมื่อสุภัททะมาฟังธรรมพระพุทธเจ้า แล้ว ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ทรง บอกสุภัททะว่า ให้ไปบวชกับพระอานนท์ให้พระอานนท์เป็นอุปัชฌาย์บวชให้ นะครับ เพราะฉะนั้น การบวชของเราที่ ที่บวชบวชกันอยู่ทุกวันนี้คือยติจตุถกรรมวาจา เกิดมาเมื่อ เอาไม่ใช่ยังต้องมีจุนทพราหมณ์ ข้ามจุนทพราหมณ์ไปไหนวะเนี่ย อันนี้สุภัททปริพาชกนะครับให้พระอานนท์บวชให้นะ เมื่อพระอานนท์บวชให้แล้วนะครับ สุภัททปริพาชกก็บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จอรหันต์ผลในคืนนั้นเป็นปัจฉิมสาวก คือสาวกองค์สุดท้ายที่ทันเห็นพระพุทธเจ้า ในที่สุดปัจฉิมยามแห่งราตรีนั้นพระพุทธองค์ได้ประทานโอวาทเป็นครั้งสุดท้ายว่าอามันตยามิเวภิกขเอ่ออามันตยามิโวภิกขเวขยวยธรรมาสังขารานะครับ ในเล่มเหลืองที่ทำวัดก็มีนะครับท่อนเนี้ย นะ ตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่าบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีเสื่อมไปเป็นธรรมดา ขอท่านทั้งหลายจงยังกิจของตน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด จากนั้นก็ไม่ตรัสอะไรอีก นะครับแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานรวมพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา เมื่อกี้นี้ผมพูดถึง ราธพราหมณ์นะราธพราหมณ์ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่ง นะจำไม่ได้ว่าพรรษาที่เท่าไหร่ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อราธะ ได้ยกสมบัติให้กับลูกชายลูกสาวหมดแล้ว นะ แล้วพอยกสมบัติให้หมดแล้วลูกชายลูกสาวก็ไม่ได้เลี้ยงดู ก็เดิน ถือไม้เท้าเดินไปเดินมามาเจอมาพบกับพระพุทธองค์นะครับ พบกับพระพุทธองค์ แล้วก็ ฟังธรรมพระพุทธเจ้าขอบวชรัฐพราหมณ์นี่แก่มากแล้วนะครับแก่มากแล้ว ขอบวชขณะนั้นพระสารีบุตรนะอยู่ข้างที่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสสั่งให้พระสารีบุตรเป็นผู้บวช ด้วยยติจตุถกรรมวาจา ครับ ยติจตุถกรรมวาจา ซึ่งเราก็ใช้บวชกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นการอุปสมบทในพระพุทธศาสนามีอยู่สามอย่าง ใหญ่ๆเลยนะครับสามอย่างใหญ่ๆคือ หนึ่ง เอหิภิกขุอุปสัมปทาออกแน่ข้อนี้ครับ สอง ติสรณคมนูคสัมปทา เอหิภิกขุคือพระพุทธเจ้าทรงบวชให้เองด้วยพระองค์เองนะครับจะเป็นให้โอวาทหรือจะเป็นเรียกให้มาเป็นภิกษุ ก็แล้วแต่ ติสรณคมนูคสัมปทาคือทรงอนุญาตให้ พระสาวกรุ่นแรกๆเป็นผู้บวชด้วยไตรสรณคม นะครับ และก็ยติจตุถกรรมวาจา นะคือให้ประชุมสงฆ์และก็ให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการบวช มีพระอุปัชฌาย์มีพระผู้สวดนะครับ แล้วก็ทรงยกเลิก ทรงยกเลิกติสรณคมนูคสัมปทาหลังจากมีการบวชโดยใช้พระอุปัชฌาย์แล้ว ติสรณคมนูคสัมปทาจึงมาเป็นการบวชเณรแทนนะครับ พุทธังสรณังคัจฉามินั่นนะ อันเนี้ยมีออกแน่ๆอยู่แล้วปีนี้นะครับ ก็เอาไว้พรุ่งนี้นะครับว่าตอนพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับ